เพื่อนๆ พี่ๆ ท่านใดที่สนใจเติมเกมนะครับ ทางเรามีร้านเติมเกมจอห์นชาวไร่มาให้บริการ ทั้งถูก ทั้งสะดวกและปลอดภัย การันตีด้วยใบจดทะเบียนบริษัทอย่างถูกกฎหมาย มีเกมให้เติมมากมาย อาทิเช่น Ni no Kuni Cross World Forgot on VMix Apex Legends Mobile Tower of Fantasy Yulgang Global m i a โฟ เอ สาม Steel Light และอีกมากมายหลายเกม ไว้ใจได้ สะดวกปลอดภัย หายห่วงแน่นอน ต้องร้านเติมเกมจอห์นชาวไร่ครับเอาล่ะ สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันกับเกม Among Gods นั่นเอง ในที่สุดตัวเกมก็เปิดโหลดบนสโตร์ไทยเรียบร้อยนะครับ มาพร้อมกับภาษาไทยด้วย แต่ว่ายังเล่นได้เฉพาะ iOS เท่านั้นนะ ส่วนของ Android เนี่ยยังอยู่ในช่วง Pre-Regist เท่านั้นนะครับผม ลิงก์โหลดก็อยู่ใต้คลิปเนาะสำหรับคนที่สนใจนะครับ ต้องบอกก่อนว่าในส่วนของบางคนเนี่ยถ้าเกิดเข้ามาละจอมันเป็นสีดำนะครับ ให้คุณเปลี่ยนในส่วนของเครื่องให้เป็นภาษาอังกฤษก่อนนะ ไม่งั้นเนี่ยมันเข้ามาแล้วมันจะมีแบบจอดำนะครับ ของผมตอนแรกก็เป็นจอดำ พอเปลี่ยนตัวเครื่องเป็นภาษาอังกฤษเสร็จปุ๊บ เออ มันเข้าได้เว้ยนะครับผมก็ลองเปลี่ยนดูแล้วกันนะครับ ทีนี้บรรยากาศในส่วนของตัวเกมนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ อันนี้จะเป็นเอ่อบรรยากาศหน้าเมนูหลักนะครับผม อ่า เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของการต่อสู้กันก่อนละกันนะครับ เนี่ยกดเข้ามาตรงโหมดแคมเปญตรงนี้นะครับผม เออ เนี่ยฮะ มันก็จะมีด่านให้เราเข้าไปต่อสู้เนาะ ณ ตอนนี้ผมจะผ่านมาที่ด่านสามนะครับ กดเข้าไปเลย นี่ครับผม อ่า เขาก็จะมีด่านแยกย่อยนะครับ ให้เราไปต่อสู้ต่อนะครับผม ซึ่งในส่วนของ อ่า การเริ่มต่อสู้เนี่ย เราสามารถที่จะทำการมาดูฮีโร่ได้นะครับเนี่ย มาทำการ เอ่อ อัพกงอัปเกรดฮีโร่ก่อนได้นะครับ กดเข้ามาดูตรงนี้ก็ได้นะ ตรงคำว่า boost อะนะครับผมเนี่ย มันจะขึ้นมาอยู่เนาะ อันนี้นะครับ ตรง boost กดเข้ามาเลยนะครับ ตรง boost เนี่ย เราสามารถที่จะมาทำการอัพได้เลยครับ อัพตัวฮีโร่นะครับ กดอัพเลเวล นี่ครับ เห็นป่ะ กดอัพเลเวลแต่ละตัวได้เลยครับ เนี่ย ปึ๊บปึ๊บ กดอัพไป นี่ครับ ประมาณนี้ แล้วก็สามารถที่จะใส่ไอเทมต่างๆให้กับตัวละครได้นะครับ เนี่ย กดใส่อัตโนมัติตรงนี้เนาะ นะครับผม ตามนี้เลยนะครับ แล้วก็จะมีการแบบว่า เอ่อ เสริมพลังได้ด้วยนะครับ เนี่ย ด้านล่างตรงนี้นะครับผม ตัวฮีโร่นะ อันนี้จะมันจะเป็นแบบช่องทางลัดนะครับ เมื่อเราเสริมตัวละครก่อน ก่อนที่เราจะไปต่อสู้นะครับ อ่ะ ก็กดตรงนี้เสริมพลัง อ่ะ สักตัวหนึ่ง เห็นไหม มันก็จะทำการเสริมพลังให้แล้วนะครับ จะเป็นประมาณนี้เนาะ เออ โอเค มา เดี๋ยวเรากดต่อสู้เลยแล้วกันนะครับ จัดไป นี่ครับผม อ่า ก่อนที่เราจะไปต่อสู้นะครับ เขาก็จะให้เราทำการจัดทีมก่อนเนาะ แล้วก็มาทำการจัดตัวละครลงไปเลยครับ ว่าเราจะเอาตัวไหนเข้าตัวไหนออกนะครับ เนี่ย ผมจะเอาตรงนี้ลงไป โอเค แล้วก็มีตัวนี้ เอ้ย ตัวนี้ ตัวนี้ดิ อ่า ตัวด้านหน้านะครับ ก็ต้องดูดีๆนะว่าจะให้ตัวไหนยืนด้านหน้าด้านหลังนะครับ โอเค ประมาณนี้ สามารถที่จะสลับสับเปลี่ยนได้ด้วยนะครับ ว่าจะให้มันยืนแบบไหนเห็นไหม ประมาณนี้นะครับ ลากได้เลยนะครับผม โอเค กดต่อสู้เลยละกัน จัดไป นี่ครับ ในส่วนของการต่อสู้นะครับ มันก็จะทำการต่อสู้อัตโนมัตินะครับผม อ่า ในส่วนของ skill นะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่อยากใช้อัตโนมัตินะครับ แล้วก็แค่ปิด auto ตรงนี้เห็นไหม มันจะมีปุ่ม auto อยู่นะครับ เราก็แค่ปิดแล้วเราก็กดใช้เอง ประมาณนี้ครับ เนี่ย เร่งความเร็ว ถ้าเกิดเราเราไม่อยากจะเปิดนะครับ แล้วก็กดปิดไปแค่นั้นเอง นี่ครับ ก็ถือว่าเป็นอีกเกมนึงนะครับ ที่ภาพโอเคเลยนะ ภาพสวยเลยนะครับผม เออ เนี่ยประมาณนี้ แต่ว่า เอ่อ เวลาที่ผมอัดไปแล้วเนี่ยนะครับ ภาพอาจจะไม่ได้สวยเท่ากับตอนที่เรานั่งเล่นในหน้าจอโทรศัพท์เองนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดผ่านการอัดไปแล้วเนี่ย มันก็จะมี เอ่อ การแบบว่าปรับในส่วนของรูปภาพอะไรต่างๆ ให้มัน drop ลงไปนะครับผม อ่า โอเค จัดไปเลยเรียบร้อยนี่ครับ อันนี้คือจะเป็นบรรยากาศในส่วนของการต่อสู้นะครับ เห็นไหม อ่า ประมาณนี้เลยครับ เรียบร้อย เออ อ่ะ ก็กดไปครับ แตะเพื่อดำเนินการนี่ แล้วก็จะได้ของรางวัลมาเนาะ ประมาณนี้นะครับ เลเวล อ่า อี เอ็กซ์ อี เอ็กซ์ พี ต่างๆ นะครับ ผมของอื่นๆ โอเค กดออกไปหน้าแรกเลยนะครับ ทีนี้ก็ เอ่อ ในส่วนของตัวเกมถ้าเกิดว่าของใครเนี่ย มันยังไม่เป็นภาษาไทยนะครับ ก็กดเข้ามาที่ตรงนี้นะ ด้านซ้ายของจอนะครับ กดเข้ามาปุ๊บ อ่า มันจะขึ้นมาแบบนี้เนาะ เราก็สามารถที่จะมาดูได้เลยนะครับ ว่าเราจะทำการเปลี่ยนภาษาตรงไหนเนี่ย อันนี้นะ อ่ะ กดปุ๊บ อ่า เปลี่ยนภาษานะครับ จะมีภาษาไทยด้วยที่เพิ่มเข้ามานะครับ เออ แล้วก็ภาษาอื่นนะครับ ผมตามนี้นะ ก็ดูเอาละกันนะครับ อ่ะ เปลี่ยนแล้วเรียบร้อยนะครับ เราจะปิดเสียงเพลงก็กดปิดได้เนาะนะครับ ตามนี้ ส่วนกราฟิกจะอยู่อันนี้นะครับ อ่ะ ก็กดเข้ามาดูตรงกราฟิกนะครับ แล้วก็ปรับเอานะครับ มีต่ำ มีกลาง มีสูงนะครับ คิดว่า เอ่อ โทรศัพท์ทุกคนน่าจะปรับได้สูงหมดแหละนะครับ เพราะว่าจริงๆตัวเกมนี้มันไม่ได้แบบว่ากินสเปคอะไรมากมายขนาดนั้นนะครับผม โอเค ส่วนต่อมานะครับ ตัวเกมแน่นอนว่ามันก็จะต้องมีในส่วนของกาชาเนาะนะครับ กาชาจะอยู่ตรงนี้เลย นี่ครับ ตรงโรงเตี๊ยมนะครับ ผมกดเข้ามาดู ปึ๊บ นี่ อ่า โรงเตี๊ยมครับ ในส่วนของตัวโรงเตี๊ยมเนี่ยนะครับ เขาจะมีให้เรามาสุ่มนะครับ ตู้แรกนะครับ อันนี้คือตู้แรกนะนะครับ เนี่ยกดเข้ามาดู มันจะมีให้สุ่มแบบการใช้ตั๋วตรงนี้ในการสุ่มนะครับ แล้วก็มีอันนึงนะครับ ก็คือใช้ในส่วนของตรงนี้ครับ เพชรในการสุ่มนะครับ ซึ่งจะมีการการันตีด้วยเห็นไหม รับประกันฮีโร่ระดับ เอส นะครับ เมื่ออัญเชิญนะครับ เอ่อ สิบ ครั้งแรกนะครับ ผมต้องใช้ใช้เพชรไงนะครับผม ซึ่งณตรงนี้ผมยังมีเพชรไม่พอ ดังนั้นผมจะมาสุ่มอันนี้ก่อนละกันนะครับ จัดไปปึ๊บ โอเค นี่มาแล้ว จะมีตัวระดับ เอส มาบ้างเปล่า ปึ๊บ อ่ะ เปิดด่วนเลยละกัน โอเค ไม่มีครับ มีแค่ตัวระดับสีม่วงมาแค่นั้นเลยนะครับ แล้วก็นอกนั้นก็จะเป็นตัวระดับธรรมดาธรรมดาไปนะครับ ประมาณนี้ อ่า อันนี้คือจะเป็นการสุ่มกาชาตู้แรกนะ แล้วก็ตู้ต่อมาครับ อันนี้เลยจะเป็นตู้ในส่วนของการเลือกนะครับ ซึ่งมันจะมีให้เราเลือกอยู่สามแบบนะครับ กดเข้ามาดูอันนี้ก่อน อันแรกนะครับ ก็คือตัวละครเนี่ยมันจะมีเป็นแบบว่ามีผู้พิพากษาอะไรเงี้ยครับเนี่ย เราสามารถมาเลือกได้ถ้าเกิดว่าเราอยากจะหาผู้พิพากษานะครับเนี่ย มันก็จะเอ่อมาสุ่มตรงนี้นะครับ ผมก็มีโอกาสที่จะได้นะครับ ส่วนต่อมานะครับ อีกตู้หนึ่งนะครับ อ่า ตู้นี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะได้เป็นฮีโร่ระดับเป็นกลางนะครับ แล้วก็มาสุ่มตู้นี้นะครับ อันนี้เลยนะครับผม หรือว่าอีกอันนึงนะครับ ถ้าเราอยากจะได้ฮีโร่ที่เป็นปีศาจนะครับ ก็มาสุ่มอันนี้ เห็นไหม มันจะมีแบ่งชัดเจนนะครับผม แต่ว่าเอ่อ ไอ้เจ้าตู้นี้เนี่ย อ่า มันจะต้องใช้ไอ้เจ้านี่ไม่รู้มันคืออะไรเหมือนกันนะครับ น่าจะต้องทำการเติมเงินนะนะ ประมาณนั้นนะครับผม อ่ะ โอเค ทีนี้ก็เรามาดูในส่วนอื่นๆนะครับ ตัวฮีโร่เนี่ยนะครับ เราสามารถมากดตรงเมนูฮีโร่ตรงนี้ได้นะนะครับ กดเข้ามาดูนะครับ ก็สามารถที่จะมาเลือกดูฮีโร่ได้เลยครับว่าเรามีฮีโร่กี่ตัวแล้วนะครับ เราจะอัปเกรดฮีโร่ตัวไหน อย่างเช่นผมจะอัปเกรดฮีโร่ตัวระดับ A ตัวนี้นะครับ เนี่ยกดเข้ามา อ่ะ แล้วก็มาทำการอัปเกรดตรงนี้ก็ได้ หรือว่าจะอัปเกรดตอนที่เราไปต่อสู้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ เนี่ยกดเข้ามา อัพเลเวลไป เอิบเห็นไหมฮะ การอัพเลเวลแต่ละครั้งนะครับ จะต้องใช้แต้ม อี เอ็กซ์ พี ตรงนี้ด้วยเด้อ เออ นะครับผม แล้วก็มีการใส่ในส่วนของไอเทมต่างๆเนาะ กดเข้ามาดูครับ นี่ครับ ก็ถ้าเกิดมันมีใส่แล้วกดไปเลยครับ ใส่อัตโนมัติ นี่แบบนี้ครับ ก็จะเพิ่มความสามารถให้กับฮีโร่ตัวนั้นๆไปนะครับผม ประมาณนี้เลย ต่อมานะครับ ตัวเกมก็จะมีในส่วนของ quest เนาะ กดเข้ามาตรง quest นะครับ อันนี้ก็จะเป็นความสำเร็จต่างๆนะครับ ถ้าเกิดว่าเราทำสำเร็จแล้วนะครับ เราก็มากดรับของรางวัลได้ นี่ โอเค กดรับอันนี้ด้วย จัดไป เรียบร้อยนะครับผม เฮ้ย ผมได้เพชรมาอีกแล้ว อ่า โอ้ มีให้รับหลายอันนี่หว่า อ่ะ เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมหาเพชรก่อนนะครับ เพราะว่า อ่า ในส่วนของเพชรเนี่ย จะได้จากฮีโร่ที่เราสุ่มมาได้ใหม่ด้วยนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวกดเข้ามาดูที่ เอ่อ กองทัพก่อนละกันนะครับ เรามาดูที่รูปภาพนะ นี่ อ่ะ ก็เลือกได้เลยนะครับ ที่มันขึ้นเป็นจุดแดงๆอะนะ นะครับ เนี่ยเป็นจุดแดงๆพวกนี้นะครับ ก็คือเป็นตัวฮีโร่ที่เราสามารถกดเข้าไปดูนะครับ แล้วก็สามารถที่จะกดรับเพชรได้จากตรงเนื้อเรื่องตรงนี้ครับ เนี่ยกดเข้ามาปุ๊บ นี่เห็นไหม มันจะมีเพชรด้านบนขึ้นมานะครับ ตรงนี้ แล้วก็กดเข้าไปรับได้เลย นี่ประมาณนี้ครับผม แต่ผมคิดว่า เอ่อ ผมน่าจะได้ไม่ถึงนะ นะครับ น่าจะไม่สามารถเปิดให้ดูได้นะครับ ถ้าเกิด เอ่อ จะหาสุ่มฮีโร่ตัวระดับดีๆอะนะ อ่ะ โอเค นี่ครับ ยังมีอีกหลายตัวเหมือนกันนะที่
I'm duty bound to heal and protect.
ผมยังไม่ได้รับนะ ครับ เออ มันจะมีตรงป่าไม้ด้วยนะ แต่ว่าอันนี้เนี่ย เดี๋ยวมันก็จะปลดล็อกตามระดับเลเวลของเรานะครับ เล่นไปเรื่อย ซึ่งมันก็จะมีแบบว่า เอ่อให้เราลงไปเนาะเป็นเอ่อ quest รางวัลนะครับมีในส่วนของ arena ด้วยนะครับเนี่ยมี stage อื่นๆด้วยนะครับให้เราเข้าไปนะครับหาคงหาของอะไรก็ว่าไปนะครับแล้วก็อันต่อมาครับมีอีเวนต์ตรงนี้นี่กดเข้ามาดูครับอีเวนต์อันนี้ก็คือเป็นการแบบว่าแจกของรางวัลนะครับเนี่ยเจ็ดวันนะครับวันที่สองเราออนไลน์มานะครับเราก็จะได้ไอ้เจ้าฮีโร่ตัวนี้นะครับผมวันที่สาม สี่ ห้าก็จะมีบอกตามนี้เลยนะครับวันที่เจ็ดก็จะได้ตัวฮีโร่แบบเจ๋งๆหน่อยนะครับก็คือตัวนี้นะครับผมเนี่ยตัวนี้เลยนะครับนี่เป็นไง ปึ๊บนี่อย่างเท่นะครับคลีโอพัต รานะครับผม
Men run the world.
โอเคนะ ครับ
But men for themselves at my feet.
สังเกตว่าตัวฮีโร่แต่ละตัวเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าเราได้มาแล้วนะครับเนี่ยมันจะมีตัวระบบสายใยด้วยนะครับเห็นไหมถ้าเกิดว่าเรามีฮีโร่ครบตามนี้นะครับมันก็จะมีสายใยผูกมัดเข้ามาเพิ่มเติมนะครับซึ่งมันจะช่วยเพิ่มในส่วนของคุณสมบัตินะครับตรงนี้เห็นไหมฮะเพิ่ม เอ ที เค บวกสามร้อยเพิ่มในส่วนอื่นๆเนี่ยอ่าเข้ามาดูเลยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของระบบสายใยนะครับถ้าเกิดว่าเรามีฮีโร่ที่มันเชื่อมโยงสายใยต่อกันและกันได้นะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นการแบบว่าเรามารับของรางวัลเนาะนะครับเนี่ย อ่าก็กดมารับไปอันไหนที่มันรับได้นะครับก็ลองเข้ามาสำรวจดูแล้วกันนะครับผมประมาณนี้แล้วก็อีกอันนึงครับคลังสมบัตินะครับอ่ากดเข้ามาดูในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นการแบบว่าขายของอ่ะนะครับผมอ่ามีการ์ดรายเดือนด้วยนะครับมีแพ็คเริ่มต้นนะครับมีบัตรผ่านความก้าวหน้าตรงนี้นะครับอ่าเรากดรับดิอ่าอันนี้คือกดรับเพชรได้นะครับแต่ว่าจะเป็นเพชรเอ่อในสายฟรีนะครับด้านหน้าตรงนี้นะครับถ้าเกิดว่าคุณอยากจะได้เพชรเยอะๆแบบนี้นะครับคุณก็ต้องเติมเงินอ่ะสามร้อยสี่สิบเก้าบาทนะครับแค่นั้นเองนะครับโอ้แล้วคุณจะได้เพชรมาเลยนะครับแล้วก็ไปสุ่มหาตัวละครแบบโอ้โหสุดยอดนะครับเพราะว่ามีเพชรเยอะไงนะครับไปสุ่มหาแบบชิวๆไปเลยนะครับประมาณนั้นแล้วก็จะมีตรงนี้ด้วยนะครับของขวัญจับจ่ายนะครับกดเข้ามาดูนี่อันนี้จะเป็นแพ็กเกจนะครับที่จะให้เราเติมเงินเช่นเดียวกันนะครับก็จะได้ไอ้ เจ้าตรงนี้มาครับ
The light shall never fail.
มันคือตัวอะไรวะเอ่อเมอร์ลินนะครับผมเออเราจะได้มาด้วยนะครับประมาณนี้คือเขาจะมีโฆษณาตัวละครอะไรแบบนี้อยู่นะครับอ่ะโอเคคร่าวๆเนาะนะครับต่อมานะครับอีกอันนึงนะครับเนี่ยสังเกตว่ามันจะมีตรงนี้ให้เรารับด้วยนะครับด้านล่างตรงนี้เห็นไหมอ่าเราสามารถกดรับได้นะนี่ครับอ่าสรุปแล้วนะครับเมื่อผมกดรับตรงนี้ผมได้เพชรมาเพิ่มเติมแล้วด้วยนะครับผมก็สามารถไปสุ่มกาชาให้ดูได้แล้วนะครับดังนั้นผมไปสุ่มเลยแล้วกันนะครับเนี่ยเล่นผ่านด่านไปเรื่อยๆครับตามบทที่เขาบอกนะครับเนี่ยผ่านบทที่สามบทที่สี่บทที่ห้าได้อะไรนะครับก็จะบอกชัดเจนเนาะโอเคกดออกมาแล้วก็มาที่โรงเตี๊ยมครับผม อ่ามาเลยจัดไปครับสุ่มอัญเชิญนะครับแน่นอนว่าผมจะได้ตัวระดับ เอส มาแน่ๆครับอ่าอันนี้นะโอเคจัดไปครับ ปึ๊บโอ้มาแวว นี่ครับผม ไม่ต้องลุ้นไม่ต้องลุ้นจัดไป นี่เห็นไหม มันมีการันตีตัวระดับ S มาให้หนึ่งตัวนะครับ เป็นตัวอะไรวะเนี่ย ฮัตโตริฮันโซ โอ้โห เป็นตัวแนวแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อยนะฮะ อ่ะ แล้วก็จะมีระบบสายใยตรงนี้เนาะ เขาก็จะบอกนะครับว่าไอตัวฮัตโตริเนี่ยมันสายใยกับตัวไหนบ้างนะครับ แล้วก็กดมาที่เนื้อเรื่องเหมือนเดิมครับ แล้วก็กดรับเพชรนะครับ ตัวระดับ S เนี่ยจะได้เพชรค่อนข้างเยอะกว่าตัวระดับธรรมดานะครับ ประมาณนี้ โอเค เรียบร้อย อ่า ประมาณนี้แหละนะครับ ในส่วนของการสุ่มกาชาเนาะ ฮีโร่ผมได้มาใหม่แล้วครับ ฮัตโตริระดับ S นี่ไง กดเข้ามาอัพเลยไหม นี่ฮะ อัพเลเวลของเขานะครับ นี่กดอัพไป
Let me clear the way for you, Your Highness.
นี่ โอเค อัพให้มาถึง ยี่สิบเลยแล้วกันนะครับ ตัวนี้ เพราะว่ามันจะต้องใช้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเรามีของตรงนี้เนาะนะครับ เราก็สามารถที่จะมาทำการเสริมพลังเขาได้นะครับผม ของตรงนี้ก็หาได้จากการลงไปต่อสู้อะไรพวกนี้แหละนะครับผม ประมาณนี้ มา ทีนี้เดี๋ยวเราจะเริ่มไปต่อสู้อีกสักทีหนึ่งแล้วกันนะครับ อีกสักด่านจัดไป chapter ที่สี่ครับผม อ่ะ ลุยเลย มา โอเค มีเนื้อเรื่องให้เราได้อ่านด้วยนะครับ จัดไปเข้าไปต่อสู้ โอเคครับ นี่ฮัตโตริ อ้าวลงไม่ได้นี่หว่า เดี๋ยวเราต้องเอาตัวไหนตัวหนึ่งออกนะครับ เอาตัวนี้ ตัวนี้ออกแล้วกัน อ๋อ ลากลงมา ลากลงมา โอเค จัดไป เรียบร้อย โอเค ต่อสู้เลย ลุยครับผม นี่ มา อ่า เดี๋ยวกดเร่งความเร็วหน่อยนะครับ คูณสอง นี่ ต่อสู้แบบชิวๆ อ่า สังเกตว่าเสียงต่อสู้เนี่ย มันจะมี เอ่อ ดีเลย์อยู่นะครับ มันเป็นที่ตัวเกมอะนะ โอเค อุ๊ย ตัวละครผมตายว่ะ โอเค เรียบร้อยครับ ชิวๆไป นี่ ประมาณนี้เนาะ ในส่วนของบรรยากาศตัวเกมนะครับ ใครสนใจก็ลิงก์โหลด เชิญโหลดได้เลยนะครับ ใต้คลิปนะครับผม แล้วก็ยังไงเนี่ย คลิปนี้ผมจะเอามาฝากไว้ประมาณเท่านี้นะครับ ผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ ส่วน ตัวเกมในระบบ Android นะครับ จะมาเมื่อไหร่ เดี๋ยวยังไงเนี่ยจะมาอัปเดตให้ทราบอีกทีแล้วกันนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ ไว้ค่อยเจอกันใหม่นะ ไปแล้ว สวัสดีทุกคนครับผม